ไปลองเทคนิคใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ขอแนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจะเพิ่มโอกาสในการ ลงทะเบียนได้สำเร็จนะครับ แต่ว่าเรามีมือถือทำไงฮะ มาดูวิธีครับ เข้าโคมกันเลยครับ เข้าโคมนะครับ พิมพ์ จี เอส บี จุด โอ อาร์ จุด ที เอช นะครับ เสร็จแล้วก็ ก่อนอื่นก่อนอื่นอย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดตรงกลาง ปุ่มตรงกลางนะให้ไปเปลี่ยนปุ่มสามปุ่มแนวตั้งนะครับ จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ นะครับ เลื่อนลงมามาดูคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ตัวนี้จะทำตัวให้มันเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนเว็บของคอมพิวเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ ปรับมาแล้วครับ เรียบร้อย เรากดปุ่มแรกไปเลยฮะ เพื่อจะขอกู้เงินนะครับ ทำในมือถือ มันทำยากนักนะครับ เราก็ทำจากคอมพิวเตอร์ แต่ตอนนี้เราทำในมือถือแต่อยู่โหมด เสมือนคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เสมือน เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับเขาเรียกว่าเดสก์ท็อปนะฮะ โน้ตบุ๊กเดสก์ท็อป รอแป๊บหนึ่งนะครับ มายังนะ ถ้าไม่ได้นะครับ กด refresh ครับ ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ มันจะไม่ได้สักครั้งสองครั้งนี่แหละ แต่ถ้ามันเข้าได้แล้วก็โอเค เดี๋ยวคุณ จะได้ไปหน้าต่อไปนะครับ กดสัก ช้าเหรอ ช้า ขอกดอีกทีดิ ยังไม่มานะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ขีดข้างบนน่ะ สีน้ำเงินนะครับ ตรงจุดตรงบนเนี่ย ให้มันเลื่อนจนครบ ซึ่งเดี๋ยวแป๊บเดียวมันจะเลื่อนเร็วมากนะครับ แต่ว่ามันรอจังหวะที่ เอ่อ จังหวะเซิร์ฟเวอร์ ช่องทางจราจรจราจรที่ไม่ติดขัดนะ มันกำลังรออยู่นะครับ ยังไม่มาอีก เมื่อกี้ผมลองทดสอบดูนะ มันเข้าได้เลยนะครับ มันเข้าได้ มันเข้าได้ง่าย นี่ฮะ มาแล้วครับ อ่า ให้มากด เอาเป็นแบบอาชีพอิสระนะครับ ด้านล่างแถบสีแดงตรงนี้นะครับ ลงจะมี หนึ่งหมื่น กับ ห้าหมื่น นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ หนึ่ง จุดข้างล่างนะครับ หรือว่าจุดที่สองนะครับ ตัวหนังสือสีน้ำเงินผมขยายให้ดูดีกว่า สงสัยไม่เห็นกัน นี่นะครับ มาละ เห็นไหม คลิกเลย มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อตกลงในการยอมรับนะครับ ถ้าดูคลิปเก่าคุณจะชำนาญนะครับ ถือว่าซ้อมมือมาแล้ว คุณจะเข้าใจนะครับ แต่ตอนนี้ใครดูคลิปใหม่จะงงหน่อย แต่ไปตามนี้เข้าใจเลย คือกดยอมรับไปเลยนะครับ หลังจาก อ่านแต่ผมไม่อ่านละนะฮะ ไม่อ่านข้อตกลงแล้ว ผมอ่านไปละ กดลงทะเบียนเลยครับ นี่ครับมาแล้วฮะขยายนะครับ ใช้สองนิ้วครับขยายครับ แล้วก็เลื่อนครับเลื่อนมา แล้วก็ กรอกข้อมูลให้ครบ นะฮะกรอกข้อมูลให้ครบ วันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือน วันเดือนปีเกิดปีเป็นปีคศนะคศนะจำไว้นะ หนึ่งเก้าอะไรครับ อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดอะไรก็ว่ากันไป บ้านเลขที่พิมพ์ให้เรียบร้อยอาคารซอย แขวงจังหวัด ไปรษณีย์เหมือนที่อยู่ในประชา ตามบัตรประชาชนใช่ถูกต้องละติ๊กไปตรงนั้นแหละ รายได้เดี๋ยวมีให้เลือกนะครับ หลายๆจุดจะมีให้เลือก โอเค อ่าเลขที่บัญชีถ้ามีนะครับ เลขที่บัญชีเงินฝากสิบสองหลัก โอเคละ ถ้าไปดูคลิปเก่ามาก่อนนะคนที่ติดตามมาก่อนแล้วนะครับจะเข้าใจนะครับตรงจุดนี้ นะครับตรงจุดนี้งั้นเดี๋ยวผมขอ กรอกข้อมูลเลยดีกว่านะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง สำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้วอ๋อเราไม่กด ผมยังไม่เคยลงทะเบียน สำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้ว โอเคครับผมกรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ กรอกข้อมูลครบแล้ว กดปุ่มลงทะเบียนเลยฮะ ไปลุ้นกัน มาอีกแล้วเจออีกแล้ว ไม่สามารถลงทะเบียนได้ขออภัย คุณสมบัติของท่านไม่ตรงตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดเออนั่นเอาเข้าไป เออ แค่ไงล่ะ โอเคครับลองกดใหม่ดูนะครับเมื่อกี้เบอร์โทรผมดันผิดไปหนึ่งเบอร์นะครับศูนย์สี่เก้าสี่อันเดิมกลายเป็นศูนย์สี่เก้าห้าผมเข้าไปแก้แล้วเป็นศูนย์สี่เก้าสี่นะครับหรือมือมันลั่นไปตรงไหนเนี่ยกดใหม่ ไม่ได้เหมือนเดิมครับโอ้โหเจ๊งเลยไม่แน่ใจนะครับว่าระบบอาจจะมีการเช็คว่าเราได้เงินเยียวยาจากรัฐบาลแล้วหรือยังนะครับแล้ว ถ้าอย่างนั้นมาทำไมไม่ไม่บอกแต่แรกนะว่าถ้าใครได้เงินเยียวยา จากรัฐบาลแล้วไม่มีสิทธิ์นะครับหรือว่าไม่ให้กู้นะครับก็ไม่บอกนะครับแต่แต่ตั้งแต่ติดตามข่าวมาเหมือนเขาไม่ได้บอกนะเหมือนไม่ไม่ได้ห้ามนะครับคือสามารถขอกู้เพิ่มได้น่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ แล้วทำไมมันไม่ได้ล่ะครับ อันนี้ใคร ลงทะเบียนได้ก็โอเคไปนะครับส่วนผมไม่ได้เดี๋ยวผมไว้หาวิธีดูก่อนนะครับเดี๋ยวขอลอง กดปุ่มเคยลงทะเบียนแล้วนะครับสีชมพูดูซิ โอเค ฝากแค่นี้ก่อน ลองดูนะฮะ ลองดูนะครับ ไม่พบข้อมูลในระบบ เออ ไม่พบข้อมูลในระบบนะครับ เพราะว่าผมไปกดปุ่ม เอ่อ สำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ไม่มี ผมก็ไม่มีอยู่ในระบบ งั้นก็แล้วไป ขอบคุณมากครับ โอเคครับ หลังจากผมลองผิดลองถูกนิดนึงนะครับ ได้คำตอบแล้วครับ เงื่อนไขเหมือนคุณสมบัติไม่ผ่านนะ ให้คุณไปเลือกเป็นเงินเดือน เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ เป็นตัวเลือกที่สองนะ ถ้าไม่เกิน เจ็ดพัน อ่ะ มันไม่ให้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น เฉพาะเงินเดือนนะ เงินเดือนมันจะมีให้ให้เปลี่ยนสองจุดเลยใช่ไหม มันจะมีว่าของปีที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนปี หกสาม เนี่ย เราเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น เจ็ด เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็มันมีอีกบรรทัดหนึ่งก็คือ ให้ตัวเลือกอีกบรรทัดก็คือ เอ่อ เงินเดือนล่าสุดนะฮะ เงินเดือนณปัจจุบันนะฮะ เขาเรียกว่าเงินเดือนณปัจจุบันนี่แหละ ก็เปลี่ยนให้มันเหมือนกันเลยนะครับ แล้วมันก็จะผ่านครับ นะครับ เนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วลำดับนะฮะ กรุณากดพิมพ์แบบคำขอกู้นะครับ สัญญากู้เงินสองชุด และหนังสือยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะครับ ก็คือน่าจะมีหนังสือพวกนี้เดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะ แบบคำขอกู้ใช่ไหม เข้าไปดูซิ อ๋อ ก็เป็น พี ดี เอฟ ก็คือไฟล์เอกสารที่เราจะต้องเอาไปพิมพ์นะครับ โอ้ ยุ่งยากจังนะครับ ต้องดาวน์โหลด ดาวน์โหลดมาแล้วก็เอาไปพิมพ์ มีกี่ โอ้โห ไม่รู้เซ็นอันไหนต้องกรอกให้หมดด้วย แล้วเอาเอกสารเนี้ยไปยื่นที่ธนาคารแน่ๆเลย แต่ว่าต้องรอ เอส เอ็ม เอส ใช่ไหม รอนัดอีกที น่าจะรอนัดอีกทีครับ เนี่ยต้องเขียนกรอกให้หมดเลยเนี่ย เออ แต่มันก็ดีตรงที่มัน ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้า เดือนอ่ะ ยี่สิบสี่ เดือน แล้วก็เว้นนะฮะ เว้น หก เดือนอ่ะ หก เดือนแรกเลยนะครับ แล้วก็ไปหนังสือยินยอม อ่ะ ดาวน์โหลดมา แล้วก็ต้องเสียเวลาไปพิมพ์อีกสิ กี่หน้าเนี่ย หน้าเดียว แผ่นเดียวนะครับ ยินยอมเปิดเผยข้อมูลทาง เอ่อ ยินยอม มันจะเอาข้อมูลไปทำอะไรอีกละนะฮะ เพราะว่าเขาคงไม่มีข้อมูลเรามั้ง แล้วก็สัญญากู้เงิน สัญญากู้เงินเพื่อการบริโภคสินเชื่อต้องใช้ไหมเนี่ยอ่ะโหลดมาก่อน เมื่อกี้ สัญญาสัญญากู้เงินนะครับ ก็มีให้อ่านเฉยๆแล้วก็เซ็น นะครับมีให้เซ็น อันนี้กรอกง่ายหน่อย มันต้องใช้อะไรกันแน่ ต้องพิมพ์สัญญากู้เงินสองชุด หนังสือยินยอมการเปิดเผยข้อมูลนะครับ ยินยอม สัญญากู้ยืม เงินเพื่อการบริโภคไม่เห็นมีให้เราต้องต้องใช้เลย เออเนาะ มันบอกไม่ครบอ่ะนะ สรุป ให้เราใช้สัญญาสัญญากู้เงินสองชุด คำขอกู้สัญญากู้เงินอ่ะหมดนั่นแหละสามอัน สัญญากู้เงินนี่อันอันสุดท้ายนี่ไงสัญญากู้เงินสองชุดต้องพิมพ์สองชุดนะครับ แล้วก็ไอ้ที่พิมพ์แบบคำขอกู้ก็ต้องพิมพ์ด้วยนะครับ นี่ไงคำขอกู้ให้กด ให้กดนะฮะพิมพ์แบบคำขอกู้พิมพ์ให้กดนะครับคือกดไอ้กดพวกเนี้ยกดไอ้สีน้ำเงินพวกเนี้ยนะครับให้กด และก็พิมพ์นะฮะมันไม่ไม่มันไม่ได้บอกไงแล้วก็เอาไปพิมพ์แบบคำขอกู้นะครับเออสัญญาสองชุดนะครับ ขอกู้นี่หนึ่งชุด หนังสือยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลก็อันบนเนี่ยที่เราโหลดนะโอเคครบ ก็เดี๋ยวผมไปนั่งอ่านดูก่อนนะ ครับได้วิธีเท่านี้แหละครับลองดูนะ